วันนี้ผมจะมาอัปเดตอายุองุ่นของผมเป็นองุ่นพัน S สี่สิบแปด นะครับทุกคน ถ้ารวมวันนี้ก็เป็นอายุประมาณ สิบเจ็ด วันนะครับทุกคน ผมซื้อปลูกมาตั้งแต่วันที่ สิบหก นะฮะ วันที่ สิบหก ผมลงถุงสีขาว เนี่ยถุงแบบนี้ถุงนี้นะนะ ก็เป็นครั้งเป็นวันแรก ก็อันนี้ก็อายุ สิบเจ็ด วันนะ ก็ใบก็เริ่มออกนะ อันนี้ผมก็มาปลูกโรงเรือนของผมนะ ก็สร้างแบบประหยัดงบแบบสุดๆแล้วนะทุกคน เสียตังค์แค่เป็นอันนี้นะผ้าใบ ผ้าพลาสติกนะฮะ ก็ที่เหลือก็เป็นของเหลือจากเล้าไก่โอ้ที่ผมเลิกเลี้ยงมานะ ก็ไม้ผมก็ตัดมาหลังคานี่ฮะก็เป็นไม้ไผ่ฮะ สร้างแบบประหยัดที่สุดแล้ว ก็อันนี้ผมก็ปูด้วยผ้าดำนะ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปูฮะ ก็ยังไม่มีเวลาได้มาปูนะ ก็ การพัฒนาการของต้นนี้ผมว่าดีที่สุดในบรรดาสามต้นแล้วนะ ต้นนี้ก็ไปไกลแล้วครับทุกคน ผมก็เอามาปลูกตอนเช้านะฮะ ผมก็มารดน้ำละ แล้วผมก็มาถ่ายช่วงเย็นดูว่ามันจะเหี่ยวไหม แต่ผลปรากฏว่ามันไม่เหี่ยวครับทุกคน มันก็แตกยอดฮะ ตอนนี้ผมเด็ดยอดไปแล้วนะ ก็ยอดผมได้เด็ดไปแล้วผมรอให้มันแตกขึ้น ไม้ไผ่นี่นะ ก็หลังคาผมไม่ค่อยสูงนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะ ก็สามต้นนะ ห่างประมาณแค่สองเมตร สองเมตรกว่าๆทุกคน ก็ไม่ค่อยไกลนะ ผมก็จะลองปลูกแบบไปใกล้ๆดูดูว่ามันจะ work ไหม ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่สาม ผมดูๆแล้วทำไม ยอดมันรู้สึกว่ามันเล็กลงเรื่อยๆ <laughs> มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมมือใหม่เลย อันนี้เป็นต้นเดียวที่แบบยอดเล็กลงเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ยอดมันเล็กลงเรื่อยๆ ใบมันเล็กลงเรื่อยๆ มันกับยอดมันจะตันแล้วอ่ะ มันกับยอดมันจะสุดอ่ะ อันนี้ผมงงเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นหินดินทรายครับทุกคน มันเป็นหินเลย ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ เนี่ยแต่ช่อนี่มันยอดมันไม่เล็กๆอย่างยอดเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ไงต้นที่หนึ่งก็ไม่เหมือนนะ ดูดิต้นที่หนึ่งมันก็มีอ่ะ ไม่รู้ว่าต้นที่สามมันเป็นอะไรเรามา เดี๋ยวอีกสักสองสามอาทิตย์ผมจะมาอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็อันนี้เป็นตานะ ตาที่เหลือผมเด็ดออกหมดแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นตาที่เขาติดมาให้นะ แต่ผมอยากได้แค่ตาเดียว ผมก็เลยแกะออกแล้วครับทุกคน ตานี้มันก็ ตอนแรกมันก็งอกออกมาเป็นใบนะ แต่ผมแกะเอาหมดแล้วทุกคน ตาที่เหลือผมก็อันนี้ไงมันแกะมันงอกแล้วนี่อันจะแกะออกนะครับทุกคน ตานี่เป็นตาต้นตอของอันนี้นะ เราจะไม่ใช้ครับทุกคน เราจะใช้ตาที่เขาติดมาให้เรานะ ก็สูงประมาณแค่แปดสิบเซนเองนะ จากพื้นมาถึงตรงไอ้ตรงไม้ไผ่เนี่ยที่ผมทำเป็นคานให้มันขึ้นเนี่ยต่ำมากนะ ไม่รู้ว่าใครทำสูงกว่านี้หรือเปล่า ถึงว่าเขาน่าจะทำสูงกว่านี้นะ แต่ผมว่าผมทำต่ำมากครับทุกคน สูงแค่แปดสิบเซนนะฮะ ส่วนเล้านี่ อ่า ส่วนหลังคานี่ผมว่าสูง ผมไม่ได้วัดอะผมว่าน่าจะประมาณสูงร้อย ร้อยเก้าสิบอ่ะน่าจะเมตรเก้าสิบ น่าจะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่ามันไม่สูงมากนะเพราะว่าไม้ที่ผมหาได้มันก็สูงสุดได้เท่านี้ละ ก็ผมก็เอาสแลนมากั้นนะที่ผมกั้นไม่ได้กั้นแมลงนะทุกคนผมกั้นไก่ฮะที่ผมกั้นไว้ไม่ได้กั้นแมลงนะผมกั้นไก่นะกลัวเดี๋ยวไก่เข้ามาคุ้ยเขี่ย ก็สูงประมาณนี้ผมว่าก็ไม่มีไก่เข้ามานะผมว่าอาจจะ ไก่อาจจะไม่เข้ามาถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ไม่แน่ฮะไก่อาจจะเข้ามาฮะเพราะหน้าฝนนี่มันมีหญ้าให้ไก่มันคุ้ยเขี่ยมันก็เลยไม่เข้ามา แต่ผมต้องกันเอาไว้นะเผื่อมันเข้ามาต้นองุ่นยังเล็กอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักสิบสี่วันผมจะมาอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งครับทุกคน